สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันช่อง Dang Samwaตีแสกหน้าการเมืองไทยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกที่กรุณากดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยดีเสมอมาครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทางยุโรปนะครับนะทางฝรั่งเศสเยอรมนี อเมริกาครับอิสราเอลนะครับ นะอิสราเอล แล้วก็เนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์ นะครับ อิตาลีนะครับอังกฤษนะครับนะ แล้วก็ทาง พี่น้องเกาหลี ใต้ครับนะ แล้วก็ พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับนะขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ ติดตามนะครับนะให้กำลังใจช่อง Dang Samwaตีแสกหน้าด้วยดีเสมอมาครับ ครับนี่ก็ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่นะครับหกนะครับ เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนะช่วงบ่ายนะครับ ก็จะพบกับ Dang Samwaนะครับตีแสกหน้า วันนี้ไฮไลท์ก็ยังอยู่ที่นะครับ นะ โป๊ะแตกนะครับนะโป๊ะแตกคลิปหลุด นะครับโป๊ะแตกภาพหลุดนะครับนะแถลงข่าวเป็นนะครับ เป็น เนื้อเป็นน้ำนะครับนะ แต่ นะครับ หลังจากแถลงข่าวและโป๊ะแตกครับ นะ ว่ามีการยึดทรัพย์นะครับแก๊งสแกมเมอร์ของเครือข่ายของเบนซ์นะครับ นะเป็นหมื่นล้านครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางเรียนนะยิมเลียดนะครับนะ ที่เกี่ยวข้องกับวรพักษ์นะครับนะวรพักษ์ ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยการคลังของ นะครับ ของอนุทินเนี่ยแหละครับที่ลาออกไปแล้วครับ นะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับกับ แบงก์ บี ที ซี นะครับ นะที่ เขมรนะครับของ ยิน ของยิมเลียดนะครับนะแต่ปรากฏว่ามันเกี่ยวโยงกันนะครับโดยเฉพาะแตงไทยนะครับ นะแตงไทยโอนเงินเข้าไป ที่นู่นนะครับนะที่แบงก์ บี ซี ที นะครับ บี ซี ที กัมพูชานะครับนะ แล้วก็ เป็นภาพของ นะครับนะวรพักษ์รัฐมนตรีช่วยการคลังครับ นะไปโผล่ที่ ผังบริหารธนาคารของ นะครับยินเลียบนะครับหรือว่า บี ซี ที Bank นะครับ นะนี่คือสิ่งที่มันนะครับ ร่อนจ้อนว่ารัฐบาลนี้นะครับ นะคุณจะ รับผิดชอบอย่างไรครับกับ การที่คุณบอกว่ายึดทรัพย์นะครับ นะอายัดทรัพย์ อายัดทรัพย์นี่คือ พี่น้องต้องตั้งหลักให้ดีนะครับอาจจะเป็นการกบข่าว เหตุการณ์น้ำท่วมใต้หาดใหญ่นะครับที่มีคนตายร่วมพันนะครับอาจจะเกินพันก็ได้ครับ นะตอนนี้ที่ รัฐบาล ล้มเหลวรัฐบาลบริหารผิดพลาดนะครับไปโทษนายกไปไปโทษนายกแป้งครับ นะไปโทษนายกแป้ง ไปโทษท้องถิ่นนะครับ นะโดยเฉพาะ ตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบอะไรครับโดยเฉพาะธาดาไทยเศรษฐ์ก็จัดหนัก นะครับ ด่ากาดครับต้องลาออกครับไปชี้หน้าด่า ต่อหน้าอนุทินต่อหน้านะครับข้าราชการนะครับ ด่านายกแป้งครับ ว่าทำให้ รัฐล้มเหลวทำให้ประชาชน น้ำท่วมทรัพย์สินบ้านเรือนนะครับทำให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตาย เป็นเพราะว่านายกแป้ง นะ แล้วนายกแป้งนะครับเขาก็อยู่มาหลายรัฐบาลแล้วนะครับเขาก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะการแก้ปัญหาน้ำท่วมการแก้ปัญหา ฝนมันก็ตกตามปกติของมันนะครับแต่ละปีแต่เขาก็มีการบริหารจัดการที่ดีนายกเขาดูแลดีครับ นะโดยเฉพาะผู้ว่าเขาก็เอาคนที่มีความรู้ความสามารถลงไปครับ แต่อนุทินเข้ามาครับ กล่าวว่าสี่เดือนนี้ก็นะครับมาเป่าคดีตัวเองครับ นะมาล้มคดีตัวเองคดีเขากระโดง คดีหัวสวครับ คดีจะโดนยุบพรรคครับ เกี่ยวกับหัวสวครับ นะแค่นั้นครับ นะ <coughs> แต่มันก็โชคไม่ดีครับกรรมสนองกรรมไงครับ มันมีเพราะว่าพวกมึงล้มอุ้งอิงล้มเศรษฐามาก่อนครับ เป็นรัฐบาลร่วมก็แทงข้างหลังนะครับ นะรัฐบาลเพื่อไทยทำอะไรก็ขวางทุกเรื่องครับขัดแข้งขัดขาเป็นจระเข้ของควางครับจะแก้ไข กฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้ไขกฎหมายพรบกลาโหมครับให้ นายกมีอำนาจในการนะครับ โยกย้ายแม่ทัพในกองได้นะครับปลดนายแม่ทัพทัพในกองได้ครับ เพื่อป้องกันการทำรัฐประหารมันก็บอกว่าโอ้ยนะครับถ้านักการเมืองไม่โกงครับ นะถ้านักการเมืองไม่โกงไม่คอร์รัปชันนะครับนักการเมืองดีเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นหรอกครับนะทหารที่เขาจะเข้ามายึดอำนาจนะครับ นะก็ขัดขวางครับ จะแก้ปัด รัฐธรรมนูญนะครับลดอำนาจของ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับนะรัฐอำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็มันแคบลงคำว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงมันคืออะไรครับ พรรคเพื่อไทยยื่นครับ มันก็ตีตกหมดครับนะมันขวางทุกเรื่องครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่โดยเฉพาะ นะครับรัฐบาลจะปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะที่ให้ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตที่พม่ามันก็ไม่ทำครับ นะขวางทุกอย่างครับนะมันก็เป็นเป็นผลดีครับ ในการล้มนะครับล้มรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งครับ นะแต่ตอนนี้ก็กรรมสนองกรรมนะครับมึงคิดว่าเข้ามานะครับนะสี่เดือนนี้นะครับมาย้ายข้ารายการหมดนะครับมาเป่าคดีตัวเองหมดครับเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นตึกสตงถล่ม นะครับนะไม่มีผู้บริหารคนไหนติดคุกแม้แต่คนเดียวครับตึกสตงถล่มนะครับเหมืองอิสลาอย่างนี้ครับนะว่าเพราะว่ามึงเนี่ยเป็นร่างทรงของอ่าสามปอครับ เป็นรัฐบาลร่างทรงสามปอครับมึงคิดว่ามึงมึงจะ เหนือกรรมไม่ได้ครับกฎหมายทำอะไรมึงไม่ได้ครับแต่กรรมเนี่ยครับ นะมึงต้องชดใช้ครับ นะน้ำท่วมหาดใหญ่ครับเป็นไงล่ะครับไปเป็นไหมล่ะครับ นะโพแต่ละโพครับนะ <laughs> นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นะมึงถือว่ามึงเส้นใหญ่มึงจะกลับมาได้เขามึงมึงให้มันรู้ไปครับ สมัยหน้าครับเพราะว่าพรรคที่จะเลือกมึงเนี่ย นะครับประชาชนเขาจะสั่งสอนหมดครับไม่ว่าจะเป็นส้มเน่าไม่ว่าจะเป็นรวมไทยทั้งชาติไม่ว่าจะเป็นพรรคอื่นๆครับนะที่เป็นริ้วล้อนะครับ พวกมึงเนี่ยเขาไม่เอาไว้ครับ นะเห็นหรือยังครับประกาศคำว่าอายัดต้องเข้าใจนะครับอายัดมาตรวจสอบนะครับยังไม่ได้ยึดนะครับ นะตรวจสอบเพื่อที่จะกลบเกลื่อนไง กลบเกลื่อนเรื่องภาคใต้ นะกลบเกลื่อนเรื่องภาคใต้ ธาดาก็ไม่ได้เกรงใจอนุทินเลยครับ นะด่า นายกแป้งครับ นะแต่ปรากฏว่านะครับ นะ แล้วก็มาเอาเรื่องนะครับอายัดทรัพย์ของ อ่าเครือข่ายเบนสมิธนะครับ นะแก๊งสแกมเมอร์หมื่นล้านนี่แหละครับ นะ เพื่อมากบข่าวเรื่องภาคใต้แต่ปรากฏว่ามันโป๊ะแตกมันมีภาพหลุด ทำหลุดเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับยังมาโบยยังมา <laughs> โชว์โง่ว่าเป็นภาพเก่าภาพเก่ามึงยิ่งตอกย้ำเลยครับ นะถ้าเป็นภาพเก่าปีห้าเจ็ดมึงนี่สมรู้ร่วมคิดครับในการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะมึงรู้ไหมสันดานพวกมึงเนี่ยครับ สมรู้ร่วมคิดกับไอ้สามปอครับ ล้มรัฐบาลของ ท่านยิ่งลักษณ์ครับนะที่ขโมยข้าวเขาไปขายปล้นข้าวเขาไปขายแดกนะครับ ไปขายราคาถูกๆนะครับซื้อสิบห้าบาทจำนำข้าวครับ นะมันมาขายโลละสี่บาทห้าบาทเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม ร่อนจ้อนครับไปไม่เป็นงานนี้ครับ นะมึงจะรับผิดชอบอย่างมึงจะแก้ปัญหายังไงครับมึงนี่สมรู้ร่วมคิดในการตั้งแต่ขับไล่นะครับ นะขับไล่ตั้งแต่นู่นแหละครับแก้รัฐธรรมนูญรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะแก้รัฐธรรมนูญมึงก็ร่วมกับพวกนะครับพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนำโดยสุเทพเทือกครับ นะ อยู่ในนั้นหมดครับ นะมึงจะบอกว่าโอ้ยไม่ ไม่รู้จักนะครับนะไม่ไม่สนิทครับ ไม่สนิทงานแต่งงานมึงก็ไปผูกครับ <laughs> งานบริหารนะครับนะตำรวจนะครับ ระดับสูงนะครับข้าราชการระดับสูงตำรวจมึงก็ไปผูกไง นะเห็นหรือยังครับ ถ้าภาพเนี่ยมันหลุดมาเนี่ยเป็นภาพที่นะครับนะอยู่ป้ายรถเมล์ใครจะไปว่ามึงครับ นะภาพอยู่ในม็อบอยู่ในอะไรนะครับอยู่ในที่สาธารณะแต่มันอยู่ในโรงแรมหรูครับ นะแล้วมึงจะแก้ตัวยังไงครับ พวกมึงครับถือว่าเป็นร่วมกบฏร่วมก่อกบฏล้มล้างการปกครองฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบครับ นะพวกมึงเนี่ย นะ พวกมึงจะรับผิดชอบยังไงถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยพวกมึงคุกทั้งนั้นครับ นะผู้ก่อกบฏล้มล้างการร่วมนะครับมีส่วนร่วมครับ นะเห็นเห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชมโป๊ะข่าวแต่มันโป๊ะแตกไงครับ แล้วไปโทษโยนบาปให้รัฐบาลของอุ๊งอิ๊งครับ บอกว่าที่เขา นะที่เขาจะโดน ย้ายจากมหาดไทยไปเป็นสาธารณสุขเพราะว่าไม่เซ็นอนุมัติให้สัญชาติเบญจมิตรควายครับมึงเนี่ยควายชาติหมาครับ นะพูดพูดเอาดีใส่ตัวช่วยคนอื่นครับ นะอย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่นะครับเบญจมิตรมาตั้งแต่ ทักษิณยังไม่มาครับมึงรู้ไหม นะ เขาอยู่สัญชาติไหนเขาก็ไม่เดือดร้อนเขาอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับอยู่ตั้งแต่สมัยที่ถ่ายรูปกับมึงมาแล้ว นะเห็นหรือยัง <laughs> เออมึงมึงจะมาบอกว่าโอ้ยไม่ยอมเซ็นให้สัญชาติครับไม่เกี่ยวครับ นะเพราะว่ามันตั้งแต่รัฐบาลไอ้สามปอแล้วครับเขาชงไว้นะครับ นะเขาชงไว้ตั้งแต่นู้นแล้วครับแต่มึงจะมาโป้ยให้รัฐบาลเพื่อไทยครับ นะเพื่อที่จะเด็ดเกรดพรรคพรรคเพื่อไทย นะครับมันมันฟังไม่ขึ้นครับ นะ ฟังไม่ขึ้นนี่คือสิ่งที่มึงจะต้องนะครับรับกรรมครับ มึงคิดว่าโอ้ยอยู่สี่เดือนเป่าคดีตัวเองเสร็จนะครับนะแล้วก็ ยุบสภาภายในสี่เดือนนะครับแล้วก็เลือกตั้งครับนะ หมาตัวไหนจะเลือกมึงครับ นะหมาเท่านั้นแหละครับที่จะเลือกพวกมึงได้ครับที่จะตัดสินใจเลือกพวกมึงได้นะครับ ถ้าเป็นฝ่ายกูนี่สั่งสอนมึงทั้งนั้นแหละครับว่าพวกมึงเนี่ย นะครับทำงานไม่เป็นครับที่เขาปลดมึงออกจากมหาดไทยว่ามึงทำงานไม่เป็นไง นะ ลำวงครับนะก็เหมือนทุกวันมึงก็ทำงานไม่เป็นไงครับ ถ้ามึงทำงานเป็นนะครับคนใต้จะตายเลยครับ นะคนใต้จะตายท่วมก็ท่วมไปสิครับบ้าน นะแต่คนต้องไม่ตายครับแต่นี่คนตายเป็นพันครับ บริหารห่วยแตกครับไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ครับ นะแต่กสันนะครับกสันอยากเป็นรัฐบาลนี่แหละครับเขาบอกว่ากรรมสนองกรรมครับ นะมึงอย่าหวังครับ พรรคลูกหาบของพวกมึงโดยเฉพาะพรรคส้มเน่าเนี่ยตายสนิทครับ นะเพราะว่า โพอีสานเนี่ยไม่มีทักตัวเลยครับพวกมึงเนี่ยที่โผล่เป็นรัฐบาลทุกวัน เห็นหรือยังครับ อายัดไว้เก้าสิบวันนะครับปปงก็พวกมันครับก็พวกของมันทั้งนั้นปปงครับมันมันก็อายัดไว้นะครับอายัดไม่ได้ยึดนะครับอายัดนะ แต่ที่จริงเขาบอกว่ามันน่าจะมากกว่านี้ครับมันต้องสองสามหมื่นล้าน แต่หมื่นล้านมันจิบจิบครับ นะ แล้วมึงจะแก้ตัวยังไงครับที่มันโยงคำว่ามึงไม่สนิทกันกับเบญจมิตร แล้วนะครับ สนจือครับมาตั้งปิ้นแบงค์ที่ที่ตึกซิโนไทยมึงได้ยังไงกูถามหน่อย <laughs> อนุทิน นะตึกซิโนไทยตึกของใครของทักษิณเหรอ นะหรือว่าของอุ๊งอิ๊ง หรือว่าของเศรษฐาตึกซิโนไทยกูถามมึงหน่อย <laughs> เออ มึงจะไปเป็นได้ยังไงล่ะ นะครับไม่ได้สนิทกันไม่ได้เกี่ยวข้องครับ นะอย่างไอ้บิ๊กแดงอย่างนี้ครับ ไอ้นะครับ ไอ้บิ๊กแดงอย่างนี้ครับ นะ ไอ้คงสมพงษ์เนี่ยครับ นะผบทบเนี่ย มึงต้องตรวจมึงต้องตรวจสอบให้หมดคนพวกนี้ครับถ้ามึงแน่จริง แล้วมึงก็ต้องออกหมายจับด้วยครับ นะแต่มึงไม่กล้าออกหมายจับเพราะว่ามึงเนี่ยมันสนิทกันนะ มึงเนี่ยมันนะครับสมรู้ร่วมคิดในการที่จะยึดประเทศ เอาประเทศไปนะครับ นะ ไปเป็นสมบัติส่วนตัวของพวกมึงในการที่จะบริหารจัดการนะครับ นะอย่างไอ้นายทุนนะครับ นะพลังงานเนี่ยเห็นหรือยังครับไอ้สหรัฐอย่างเงี้ยสวประกิตอย่างเงี้ยโอ้โหครับตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ที่มึงคบหมายถึงว่าเศรษฐาถึงว่านะครับ นะอุ๊งอิ๊งอยู่ไม่ได้ มึงซื้อทุกอย่างไง ศาลมึงก็ซื้อสื่อมึงก็ซื้อ นะกฎหมายมึงก็ซื้อรัฐธรรมนูญเนี่ยมึงซื้อ <laughs> เออเห็นหรือยังครับพวกสื่อพวกอาจารย์มาหมาทั้งหลายที่ออกมาเห่ามาแก้ตัวแทนมึงเต็มหมดครับเป็นง่อยแม้แต่เสเนเดลีนาแกเนี่ย ยังพูดไม่ออกเลยครับนะ <laughs> เจ็บคอหมดเลย นะมันซื้อได้ทุกอย่างครับศาลก็ซื้อครับ สภามันก็ซื้อครับ พี่น้องคนไทยคิดอย่างไงคิดเหมือนผมไหมครับ อันตรายมากครับ รัฐธรรมนูญมันก็ซื้อไว้ นะสวมันก็ซื้อไว้สสนะครับสสมันจะซื้อซื้อทั้งประชาชนก่อนเลือกตั้งครับแล้วมาซื้อในสภามาไล่ต้นในสภาอีกทีหนึ่งครับ นะ ถ้ามันเจตนาดีหวังดีต่อชาติต่อประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ ไปดูตรงนี้ รัฐธรรมนูญฉบับไหนนะครับที่ผ่านมาครับในอดีตนะ ล่าสุดเอาสี่สิบครับ เอาสี่สิบสสต้องฟังมติพรรคครับ เขาจะกำหนดไว้เลยครับ ในรัฐธรรมนูญเลยครับ นะแต่ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ต้องฟังมติพรรคครับ นะ หนึ่งหนึ่งสองไปดูสิครับไม่ต้องฟังมติพรรคครับสสเป็นเอกเทศเป็นอิสระครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นการทำลายประชาธิปไตยไหมครับหลักการประชาธิปไตยไหม ยึดเสียงข้างมากครับ ทำลายเนื้อหาทำลายหลักการทำลายหลักปกครองในระบอบประชาธิปไตยทำลายพรรคการเมืองทำลายนักการเมืองให้อ่อนแอหรือไม่ <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นะ อย่างพรรคเพื่อไทยอ่ะคุณเลือกไปทั้งพรรคเนี่ยนะครับ ถ้าพวกไอ้เสือนจื้อนะครับหรือว่าไอ้เบนจามิตเอาเงินมาฟาดหัวไปหมดเลยครับ นะ ไปหมดเลย เห็นหรือยังครับ ไปยกมือให้ใครเหมือนกับส้มเน่าเห็นเลยครับไปยกมือให้ใครต่อใครครับหากินในสภาหาแดกในสภาได้เลยครับเป็นสสครับท่านผู้ชมนะ ในเมื่อไปซื้อจากประชาชนมาแล้วครับ นะ แล้วก็มาได้อีกต่อหนึ่งครับนะ ซื้อจากประชาชนมาแล้วครับแล้วก็มาเป็นรัฐบาลก็ขายยาบ้า <laughs> ไม่ปราบยาบ้าขายยาบ้า นะครับนะไม่ปราบแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ จบไหมครับประเทศไทย นะ เอารัฐบาลไหนปราบอุ๊งอิ๊งปราบเศรษฐาปราบเตะชามข้าวพวกกูนี่ว่าศาลรัฐธรรมนูญมึงจัดการให้กูหน่อยสวมึงร้องให้กูหน่อย <laughs> จะแก้รัฐธรรมนูญครับนะ จะเอานะครับสิ่งเทาๆอยู่ใต้พรมขึ้นบนโต๊ะครับ นะ ขึ้นบนโต๊ะอ้าวสวไปร้องหน่อยเว้ย <laughs> ศาลรัฐธรรมนูญจัดการหน่อยศาลฎีกาแผนกอีจัดการกูหน่อยครับเละครับประเทศ พี่น้องจะอยู่แบบนี้เลยครับประเทศไทยครับ นะเราจะอยู่กันอย่างเราจะยอมอย่างนี้ต่อไปเลยครับ อนาคตลูกหลานเราจะเป็นยังไงล่ะครับเราจะคืนอนาคตลูกหลานเรา เทาๆแบบนี้ให้ลูกหลานเราเลย เห็นไหมตำรวจครับเทาทั้งนั้นเลย ท่านอุ๊งอิ๊งไปบอกว่านะครับ กัมพูชาเป็น อาชญากรรมสแกมเมอร์ใหญ่ที่สุดของโลก นะครับพี่น้องจำได้ไหม ฮุนเซนสวนมาเลยครับไทยนั่นแหละ ไทยนั่นแหละเป็นรายใหญ่ที่สุดของโลกเห็นหรือยังครับวันนี้เกิดแล้ว เห็นหรือยังครับ นะทุกอย่างมันซื้อหมดเลยครับแม้แต่แบงก์มันก็ซื้อหมด ไอ้คนที่อยู่ในภาพเนี่ยครับ ถ้าเป็นนะครับถ้าคนอยู่ในภาพที่มันบอกว่าปีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาเนี่ย ถ้ามันไม่ได้มาเป็นใหญ่เป็นโตทางการเมืองผมจะไม่สงสัยผมจะไม่ว่าเลย ไอเอกนิติก็มาเป็นรัฐมนตรีครับ เห็นหรือยัง ไอเอกนิติก็มาเป็นรัฐมนตรี <laughs> อนุทินก็มาเป็นนายกเห็นไหมคนอยู่ในภาพที่ ที่อยู่ร่วมกันกับเบนจามิตครับเห็นหรือยัง นะโอ้โหครับ คนไทยครับ นะเห็นหรือยังตื่นได้แล้วครับพี่น้องชาวใต้ครับ คุณต้องการให้ประเทศเราเนี่ยนะอยู่ในมือของคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้แหละครับ ที่มันเอาประเทศไปขายครับนะที่เราเลือกสสเข้ามาครับนะก็ทำงานไม่ได้ รัฐธรรมนูญมันก็ซื้อไว้แล้วครับรัฐธรรมนูญนี่เป็นของมันครับอย่างสวมาจากคนสี่หมื่นได้ยังไงครับเพราะว่ามันซื้อไว้แล้วไง มันต้องออกกฎหมายแบบนี้ครับอ่าไอ้ประยุทธ์มันก็ไม่ให้แก้ นะครับนะมันก็ไม่ให้แก้เพราะว่ามันหาแดกกับพวกนั้นไงพวกสแกมเมอร์ไงครับ นะเห็นหรือยังครับสิบปีมันไม่เคยปราบครับ นะเห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชมนะนี่คือสิ่งที่ คนไทยจะต้องตื่นรู้จะต้องเข้าใจนะว่าการบ้านการเมืองครับการเลือกตั้งนี่สำคัญครับอำนาจของท่านที่ตัดสินวันเลือกตั้งครับ นะ ไม่ใช่ว่าเลือกคนมาขายยาบ้า ถ้าคุณต้องการเลือกคนมาขายยาบ้าคุณก็เลือกคนกลุ่มนี้ครับ นะ <laughs> เลือกคนกลุ่มนี้ครับมาขายยาบ้า แล้วมันก็เอาเอาเงินไปฟาดหัวท่านเวลาเลือกตั้ง นะครับหลังจากนั้นมันก็มาขายยาบ้าครับขายกระท่อมกัญชา แล้วก็นะครับลูกหลานท่านก็ขู่เอาเงินท่านครับ แม่เอามาเงินนะไม่ให้มันก็ทุบก็ตีครับ นะเห็นไหมครับเขาขายยาบ้าไงเขาเอาทุนคืนครับเอาทุนคืนจากขายยาบ้าครับ เอาไหมล่ะอย่างนั้น เอาทุนคืนจากขายกระท่อมกัญชาครับ นะผมก็อยากฝากเตือนสติของพี่น้องคนไทยนะครับ เราสั่งสอนมันได้เราควบคุมมันได้ในวันเลือกตั้งครับถ้ามันหลุดเข้าสภาแล้วอย่าหวังครับคนพวกนี้ครับ นะเห็นเหมือนพรรคส้มเน่าท่านได้บทเรียนใช่ไหมพรรคส้มเน่านะท่านเลือกโดยกระแสครับ โดยที่ท่านนะครับไม่ ไม่อ่าไม่ตึกตองให้ดีครับ เห็นหรือยังครับต่อไปเนี่ยครับง่ายนิดเดียวครับ นะ มันสั่งศาลรัฐธรรมนูญยุบเลยครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่ได้เลยนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับมันตัดสินครอบคลุมทั้งหมดเลยครับ ต่อไปพี่น้องนะครับจนอยู่แล้วครับ นะแล้วก็มาเสียค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเองนี่นะอยู่ได้ยังไงครับท่านผู้ชม ต้องเข้าใจนะครับนะถ้าไม่เลือกเพื่อไทยนี่ระวังครับ นะระวังครับมันจะหลุดไปสามสิบบาทรักษาทุกโรค นะเห็นไหมอย่างกองทุนหมู่บ้านตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ยกตัวอย่างนะครับเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินผิดกฎหมายครับ แต่เอากระท่อมกัญชานะครับ นะขึ้นบนดินครับ กระท่อมกัญชาขึ้นบนดินต่อไปจะมียาบ้าขึ้นบนดินครับจะไม่ผิดกฎหมายครับ นะโดยเฉพาะเยียวยานะครับคนใต้ก็โอ้โหครับ นี่แหละครับท่านทักษิณถึงเขาต้องการให้มีสกุลเงินดิจิตอลครับ นะดิจิตอลในการเยียวยาในการตรวจสอบในการ นะครับเงินพวกนี้มันตรวจสอบได้ครับ ตอนนี้โอ้ยชาวบ้านเดือดร้อนครับน้ำท่วมบ้านหมดครับต้องเซ็นต้องคนนั้นคนนี้รับรองครับ นะเห็นหรือยังครับ นะเห็นหรือยัง <laughs> เออเพราะว่าท่านทักษิณเข้ามาก็ปฏิรูป ข้าราชการครับ ข้าราชการก็ก็ดูครับเมื่อก่อนถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนเป็นไงครับ สามเดือนครับได้ใบเหลืองครับสามเดือน เพราะศูนย์รวมมันอยู่ส่วนกลางหมดไง บริษัทที่ทำบัตรประชาชนมันก็รวยเอารวยเอาครับ ท่านทักษิณก็มาทุบหม้อข้าวพวกนี้ครับเมื่อก่อนโอ้โหบัตรประจำตัวอยู่ที่เดียวครับสามเดือนครับถึงได้ได้ใบเหลืองครับ แล้วลูกหลานนี่ยังไม่รู้หรอกครับ นะ ท่านทักษิณก็มาทุบหม้อข้าวพวกนั้นครับ ส่วนกลางอย่างเดียวครับไม่ได้ตอนนี้ไปถ่ายที่ไหนก็ได้ครับ นะถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนไม่จำเป็นครับ นะจะทำเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์โอ้โหครับอย่างท่านอยู่เชียงใหม่อย่างเนี้ย นะท่านมีบ้านอยู่ระยองอย่างนี้ครับต้องไปทำเองสมัยก่อนถ้าไม่ก่อนที่ท่านทักษิณเข้ามาก็ต้องนั่นคือปฏิรูประบบราชการ พี่น้องจำได้ไหม ทุกวันเนี่ยครับนะ ท่านอยู่ระยองท่านมาทำงานอยู่เชียงใหม่บัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุก็สามารถนะครับ อย่าย้ายย้ายปลายทางได้ครับสมัยก่อนไม่ได้ต้องไปด้วยตนเองครับ เสียเงินค่าเสียเวลาเสียค่ารถค่าลาเท่าไหร่ครับ นี่คือสิ่งที่นะผลงานของพันตำรวจโทดรทักษิณที่ทำไว้ ไว้ให้ท่านครับสามสิบบาทเลยตอนนี้เรื่องเยียวยาครับ เยียวยามันก็ยากเลยครับมันไม่ได้อยู่ในระบบนิติตอลครับมันมันยากครับ นะถ้าเป็นระบบนิติตอลนะครับเป็นอ่าอย่างที่เงินหมื่นของท่านอุ๊งอิ๊งทำเนี่ยครับมันจะง่ายครับ นะโดยเฉพาะนะครับมันจะอยู่ในระบบทั้งหมดครับเขาจะตรวจได้หมดเลยครับบ้านใครเข้าระบบให้หมดนะครับ นะนี่คือสิ่งที่นะครับนะเราเสียโอกาสตรงนี้ไปที่เราได้รัฐบาลห่วยแตกนะครับ นะโดยเฉพาะเห็นหรือยังครับเยียวยานี่ นะไอ้ปิติพงศ์นะครับ นะ ไอ้โฆษกรัฐบาลบอกว่าศพละสองล้านครับ <laughs> นะศพละสองเกทับพรรคเพื่อไทยครับ นะพี่น้องทางเหนือ เชียงรายเขาเขาจะยอมได้ยังไง ในเมื่อทางนั้นตายเขาได้ห้าหมื่นครับ และทำไมคนใต้จะได้สองล้านครับเป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม นะคุณต้องดูครับไม่ใช่ว่าคุณมาเกทับแบบว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้สีรู้สาครับประกาศไปลอยๆครับ แต่ตอนนี้นะครับเลี่ยงสิครับทำยังไงล่ะครับศพมันเยอะไงครับ มันคิดว่าจะตายสิบคนห้าคนสิบคนมั่งครับคนละสองล้านไม่เท่าไหร่ครับ แต่ปรากฏว่านะครับ <laughs> มันตายร่วมอย่าง นะครับอย่างมูลนิธินี่เขาบอกเลยนะครับ ตายเป็นร้อยนะไอ้ตายเป็นพันเลยนะครับขนาดซอยเดียวยังเป็นร้อยเลยครับ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นี่คือสิ่งที่คนไทยจะต้องเข้าใจจะต้องตื่นรู้กับเรื่องนี้ครับ นะอ้าวสำหรับวันนี้ นะครับนะทาง เหนือเขาก็ร้องมาแล้วครับ ทางอยุธยาก็ท่วมครับข่าวไม่ออกครับข่าวพวกมันไม่ออกแต่ถ้าเป็นองค์อิงนี่โอ้โหครับ ข่าวไม่ออกนะครับฝากนะครับสมัยหน้าโครงการบริหารจัดการน้ำของพรรคเพื่อไทยมีนโยบายชัดเจน สามแสนห้าหมื่น ล้าน ถ้าคนใต้ไม่มาล้มยิ่งลักษณ์นะครับ ถ้าพวกหมอถ้าพวกแพทย์นะครับไม่มาล้มยิ่งลักษณ์เนี่ย นะโครงการบริหารจัดการน้ำนี่ทำแล้วครับน้ำคนใต้จะไม่ตายครับ คนใต้จะไม่ตายไม่ท่วม นะเพราะว่ามันเป็นระบบโบราณครับระบบท้องถิ่นที่เขาดูแลนะมันไม่พอครับ พอยุคนี้ต้องเข้าใจเนี่ยครับศิลปินก็ท่วมนะครับเวียดนามก็ไม่รู้กี่รอบแล้วครับโดยเฉพาะทางเหนือเนี่ยครับเชียงรายก็หลายรอบแล้วครับ แต่มันไม่เคยศึกษาบทเรียนครับนะมันคิดว่ามันจะง่ายครับ เข้ามาสี่เดือนยุบสภานะครับกูย้าย ข้าราชการหมดแล้วกูจะชนะเลือกตั้งครับนี่แหละครับเวรกรรมมีจริงครับ หมาแหละครับมึงนะ <laughs> อ่าเอาสำหรับวันนี้นะครับช่อง dang samwa ตีแสกหน้าลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ